ในที่สุดครับอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์ที่หลายๆคนรอคอยอย่าง GranSaga เนี่ยก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะพอรู้ข้อมูลของตัวเกมนี้มาบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ข้อมูลและมีความสนใจอยากจะเล่นอยากจะรู้ว่าตัวเกมมันเป็นแบบไหนมีลักษณะการเล่นยังไงวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
เรื่องแรกเลยนะครับก็คือในเกม GranSaga เนี่ยจะมีตัวละครหลักให้เราใช้งานได้ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันครับซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้งานตัวละครเหล่านั้นได้เพียงแค่ครั้งละ สาม ตัวเท่านั้น อีกทั้งเรายังสามารถที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวละครเพื่อนำไปใช้งานได้ตลอดเวลาครับ และนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเข้ามาปรับแต่งตัวละครได้นะครับโดยเราสามารถที่จะเปลี่ยนทรงผมแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับ detail ของใบหน้าได้นะครับอาจจะมีการเพิ่มกระนะครับเพิ่มรอยสักเพิ่มแผลเป็นหรือว่าอาจจะแปะพลาสเตอร์ลงไปที่ใบหน้าก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงชุดเกราะต่างๆเนี่ยนอกจากจะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวละครไปแล้วเนี่ยก็ยังเสริมความสามารถในเรื่องของการป้องกันให้แก่ตัวละครได้อย่างดีอีกด้วยครับ ทีนี้เรามาดูระบบอาวุธซึ่งเป็นไฮไลท์ของเกม GranSaga กันบ้างนะครับ โดยในเกมนี้เนี่ยจะเรียกอาวุธว่า Grand Weapon ครับ ตัวละครหนึ่งตัวสามารถที่จะใส่ Grand Weapon เข้าไปได้ สี่ แบบนะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีรูปร่างแล้วก็มี skill ที่ติดมากับอาวุธเนี่ยแตกต่างกันออกไปครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี Artifact นะครับที่จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครได้อีกด้วยนะครับ โดย Grand Weapon หรือว่าอาวุธเนี่ยมันจะล็อกตัวละครนะครับ ได้ Grand Weapon เฉพาะของตัวไหนมาก็จะต้องใส่เฉพาะตัวนั้นเท่านั้น แต่ว่าตัว Artifact เนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับตัวละครอื่นๆได้ครับ กลับมาที่ระบบอาวุธหรือว่า Grand Weapon กันนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่า Grand Weapon หนึ่งอันเนี่ยจะมี skill ติดมาด้วย ซึ่งจะมี สอง skill ด้วยกันก็คือ General Skill และ Liberation Skill ใช้งานยังไง มาดูกันครับ สำหรับ General Skill นะครับ เป็น skill แบบปกติที่เราสามารถกดใช้งานได้เลยทันที และมีการนับ cooldown แบบปกติด้วย โดยทุกครั้งที่เรากดใช้งาน General Skill เนี่ยก็จะได้รับการชาร์จเกจเพิ่มพลังเพิ่มอีกด้วยครับ ซึ่งเกจพลังนี้นะครับจะเป็นเกจสีเหลืองที่อยู่บริเวณมุมบนของหน้าจอครับ ซึ่งหากเราชาร์จถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะสามารถกดใช้งาน Liberation Skill ได้ โดยการใช้งาน Liberation Skill นะครับ ก็คือการดึงไอคอน skill นั้นขึ้นมาครับซึ่งถึงแม้ว่า Effect Skill เนี่ยจะคล้ายเดิมนะครับ แต่ว่าความสามารถนั้นเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะไปหา Grand Weapon กับ Artifact ได้จากที่ไหนนะครับ ก็จากร้านค้าสุ่มนี้เลยครับ โดยจะมีน้องโลลิสุดน่ารักเนี่ยนั่งโบกมือรอล่อลวงเอาเพชรจากเราอยู่นะครับสำหรับการสุ่มนั้นจะแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกันครับ ก็คือการสุ่มแบบ หนึ่ง ครั้งใช้ สามร้อย เพชร กับสุ่มแบบ สิบ ครั้งใช้ สามพัน เพชรครับ โดยการสุ่มแบบ สามพัน เพชรนั้นจะการันตี เอส อาร์ อย่างน้อย หนึ่ง อันครับ นอกจากนี้เนี่ยการสุ่มแบบ สามพัน เพชรจำนวน สิบ ครั้งเนี่ยก็จะการันตี เอส เอส อาร์ ให้เราอีกด้วย หนึ่ง อันครับ สำหรับการที่จะบอกว่าเกลือไม่เกลือเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า Grand Weapon ที่ได้มานั้นตรงกับตัวที่เราเล่นอยู่หรือไม่นะครับ และ skill ของ Grand Weapon อันนั้นเนี่ย combo กับ skill อื่นๆของตัวละครที่อยู่ในทีมของเราได้เป็นอย่างดีหรือเปล่าครับ เมื่อเตรียมตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาตัวละครเหล่านั้นไปออกผจญภัยกันครับ โดยในโลกของ GranSaga นั้นจะถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่ย่อยๆตาม episode ที่เราปลดล็อกได้ครับ บางพื้นที่เนี่ยเป็นเมืองนะครับ เราก็สามารถที่จะไปพูดคุยซื้อขายของนะครับกับ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ตามแผนที่ รวมไปถึงเดินไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ ไปพบปะกับเพื่อนๆที่ออนไลน์อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก็สามารถทำได้ครับและก็จะมีอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายเต็มไปด้วย monster นะครับ เราก็สามารถที่จะไปเก็บเลเวล จะไปด้วยตัวคนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะตั้งปาร์ตี้ไปกับเพื่อนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ มาดูระบบการต่อสู้กันบ้างครับ สำหรับ GranSaga นั้นตัวละครและ monster จะมีธาตุประจำตัวครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟแสงและความมืดนะครับ ซึ่งการจะแพ้ชนะกันเนี่ยก็ตามผังนี้เลยครับ หรือว่าเราจะสังเกตอีกหนึ่งจุดก็ได้ครับ นั่นก็คือเวลาที่เราต่อสู้เนี่ยสังเกตที่ไอคอนของตัวละครจะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าตัวละครที่เราใช้เนี่ยจะได้เปรียบหรือว่าแพ้ทาง monster ตัวนั้นอยู่นั่นเอง พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ มันก็เลยเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยมันบังคับให้เราเนี่ยต้องปั้นตัวละครทุกตัวครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอามาสู้ได้อย่างถูกทางนั่นเองครับ สำหรับการต่อสู้บนพื้นที่ Open World หรือว่าการวิ่ง quest ต่างๆนั้นจะมีตัวละครออกมาได้เพียงครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นครับ แต่ว่าอีกสองตัวที่จัดเข้าทีมมาก็ยังคงได้รับ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆอยู่ ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะกดสลับไปมาได้ ซึ่งหากเรากดถูกจังหวะนะครับ ก็จะมีท่า combo ตอนสลับตัวละครออกมาด้วยครับ และด้วยความที่พื้นที่นี้นะครับสามารถเอาตัวละครออกมาได้เพียงแค่ครั้งละหนึ่งตัวเนี่ยทำให้บางครั้ง quest ที่เราต้องไปทำต้องเจอกับ monster ที่เก่งมากๆ เราก็อาจจำเป็นที่จะต้องหาปาร์ตี้เพื่อไปวิ่ง quest นั้น โดยในเกมนี้นะครับสามารถที่จะชวนคนมาร่วมปาร์ตี้ได้สูงสุดถึง ห้า คนต่อหนึ่งปาร์ตี้ครับ แต่สำหรับการลง dungeon หรือโหมดพิเศษบางโหมดนั้น ตัวละครในทีมของเราทั้งหมดจะสามารถออกมาต่อสู้ได้ทั้ง สาม ตัวเลยครับ แต่เราเนี่ยจะควบคุมได้เพียงแค่ครั้งละ หนึ่ง ตัวเท่านั้นครับ โดยอีก สอง ตัวเนี่ย เอ ไอ จะทำการควบคุมอยู่ ซึ่งหากเราต้องการควบคุมตัวละครไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะสลับไปควบคุมได้เลยทันที โดยจุดเด่นของการที่ตัวละครออกมาได้ทั้ง สาม ตัวนั้นนะครับ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถ combo skill และเพิ่มความสนุกในการเล่นได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวเลยครับ แต่ก็จะมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่นะครับ อย่างเช่นเวลาที่บอสจะใช้ skill เนี่ย การที่จะควบคุมให้ตัวละครทั้ง สาม ตัวสามารถที่จะหลบ skill ได้เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องยากสักนิดหนึ่งครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกมฟอร์มยักษ์ที่หลายๆคนรอคอยอย่าง GranSaga เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ จริงๆเนี่ยยังมีระบบที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องระบบการสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถที่จะเอาของขวัญเนี่ยมามอบให้แก่ตัวละครเหล่านั้นเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์ได้ครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ นั่นก็คือระบบเนื้อเรื่องนั่นเองครับ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยไม่มีระบบเนื้อเรื่องที่ดีเนี่ยคงจะน่าเบื่อแย่เลยใช่ไหมล่ะครับ โดยในเกม GranSaga เนี่ยจะแบ่งเนื้อเรื่องเนี่ยออกเป็นแต่ละ chapter ครับ ซึ่งในแต่ละ chapter เนี่ยก็จะมีแต่ละตอนย่อยออกไป ซึ่งเนี่ยครับให้ดูหนังสือเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเบื่อเลยครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีน้อยจนเกินไปครับ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ คือ Grand Weapon แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องย่อยของแต่ละตัวด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยได้รู้ประวัติคร่าวๆของ Grand Weapon แต่ละแบบครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ในการทำคลิปครั้งนี้กับแอปพลิเคชัน Bull VPN ที่รองรับทั้งสมาร์ทโฟนและ พี ซี นะครับ เอาไว้มุด วี พี เอ็น ไปเล่น GranSaga ที่เกาหลีกัน และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ คิดเห็นยังไงกับ GranSaga อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน